She's standing in front of my mom's bed.
อยู่บนอยู่อยู่ไหนครับ
ตอนนี้เรากำลัง จะออกนะครับกำลังขึ้นรถมา
เอ
ที่รอรถนานมาก
อ รอรถ
รอรอรถสตูดิโอ
ไม่ใช่จะมารอรัก
เอ้ย
เตรียมอยู่เตยครับเจอกันคีรีวงศ์เหรอ
เจอกัน นานมากเชียงเชียงของ
อ๋อเชียงของ
เชียงของครับเจอกัน
โอเคครับตอนนี้เราขึ้นรถจ้าจ้ารถจ้า
หนุ่มพเนจรท่องไปกลางฝันฝันของเจ้าดูเลิศล้ำลาวัน ฝันก็ฝันว่าโลกพิสุทธิ์มาเลืองมาลาง โอยามนี้เราวีแดงแสงโรยรา สักกุณาเจ้าบินตัดฟ้าสู่รังบินไปเถิดเจ้านกน้อยดูน่าชัง ตราบชีพยาง
ตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปที่พักนะครับ
ครับ
เรามามี นี่นะครับเราก็อยู่ที่ร้านข้าวมันไก่อะไรหำไหล
ไหหลำ
ไหหลำไป นี่เป็นของขึ้นชื่อที่นี่ น่าทานมากจริง
โอ้โหเป็นเวลาตอนนี้เวลาแปดโมงวะ
ๆครับใช่ ดูน้ำจิ้ม
จิ้ม เฮ้ยราเชจะกินโชว์หนึ่งคำนะครับ งาว แดกช้อนเลยไหมสัตว์
ครับผมตอนนี้เรามาที่ตลาด ยามเช้าของที่นี่นะครับดู ยาวเลยนู่นเลย ดูแต่มีส่วนใหญ่จะมีแต่เสื้อผ้าคนนี้
เนาะขายเนาะ
ครับ
เฮ้ย
ตอนนี้เรามาถึงอะไรวะ
โรงแรม
เชียงของแล้ว อันนี้โรงแรมของเรา
ชื่อว่า
ที่พักครับเดอะ
แจ่มจันทร์
เออ
เหลือแต่งัวไถนาสองตัว
ไปขายงัวเหียก่อน
เอาขายเสียง
ไซส์ไซส์อยู่แถวไหนครับ
ไซต์อยู่ตรงไร่ใกล้ๆไร่แสง ประมาณสิบกว่ากิโลนะครับนี่นั่งรถนี่ ฮะ
สวัสดีครับผมตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่
ไม่อยากจะบอก
ไอ้ อยู่ที่ไซต์เราครับนี่
ไซส์ นี่ครับโอ้ยสูง
ตรงนั้น เห็น นี่ตรงตรงตรงนี้
ดูนี่โอ้โหสวยงามมากแล้วดูครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มีอยู่ตรงทะเลหมอกพอดีเลยครับไซต์
แล้วดูหมอกเราหืม
ตอนนี้เราอยู่บริเวณจุดชมวิวที่มองเห็นไซต์เราชัดเจน
เรารู้สึกว่าใช่เรารู้สึกว่าจุดนี้ นี่เลย
สวัสดีครับตอนนี้เราถึงไซต์เราแล้ว
สายเรา
นี่ดูทิศเหนือ
ทิศเหนือ นี่วิวทิศเหนือโห
เห็นไหม
ครับ แล้ว
ยาวถึงนี่เลยตรงนี้ตะวันตกครับ
มันตก
ดูพาโนรามา
โอ้
ทิศใต้ทิศใต้
นะครับทิศใต้เรานี่อุ้ย
เราก็จะไปหน่อยก็กัน
มา
นี่
อุ้ยอุ้ยขอโทษ
เอา เหยียบแล้วพ่อตาย นี่ ตะวันออก
<laughs> โอ้มันแดดใช่ไหมครับ
ไงโคมสวยไหม ครับโคม ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะกลับกันแล้วเย้
อ่า
อากาศก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ลาก่อน เชียงของ ก้มลอยอะไรนะ
บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรท่องไปกลางฟ้า ฝันของเจ้าดูเลิศล้ำลาวัน ฝันจะฝันว่าโลกที่สุด
สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังไปไหนครับราเชนครับ
ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินเลียบแม่น้ำโขงไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เราก็จะไปขึ้นบนตลาด
อ๋อครับผมไปหาของกินนี่เอง
เขาว่าแม่น้ำโขงเนี่ย
อ๋อ
มีประวัติยาวนาน
ครับผมคือยังไงครับ
ก็คือเขาแบบว่าเขาเชื่อว่ามันมีสัตว์ในตำนานอยู่
สัตว์ในตำนานนี่ที่ว่านี่คือ
ก็แบบเขามันมีว่าพวกพญานาคอยู่ไง
วันนี้จริงไหมครับเนี่ย จริงเอาแล้วมันมีแบบสัตว์ที่ใหญ่กว่าพญานาคเหรอครับ
พญานาคมีพญาพระด้วย
พญา <laughs> มันจะใช่นะครับอันแล้วที่เล็กกว่าพญานาคนี่มีไหมครับ
พญาเนนไง
แล้วสัตว์ที่สึกแล้วครับ
แล้วสัตว์พญาที
แล้วถ้า ตัวเล็กๆเลยตัวเล็กๆมีไหมครับ
ตัวเล็กๆ
เออ อะไรครับ
พญาญาติ
มันพยาธิ